เอาเลยเอา
วันนี้มา test test
เอาครับ
ไฮบริด ของมิตซูบิชิเอา
เอา
รุ่นอะไรนะครับบังฤทธิ์
เอา
บอกดูได้บางนิด
เอา Outlander พี เอช อี วี
ตัวใหม่ล่าสุด
อ่าตัวใหม่ล่าสุดครับ
อ่าครับ อ่าครับผมเดี๋ยวต้องให้บังบรรยายกันเพราะผมยังยังไม่ยัง
อ่า
ได้ได้ได้
ไม่ถูก
โอเค
อ่า
อ่าบัง
โอเค รุ่นนี้รองรับทั้งอ่า ใช้แบตเตอรี่แล้วก็น้ำมันเลย
อ่าครับ
เอาเกียร์
อ่าครับ
อ่ากลับมาด้านขวานะ
ขวาครับ
อ่าถอยหลังอ่าแล้วก็ปล่อย
ไปแล้ว อ่าปรับ
อันนี้ได้พร้อมแล้ว
อ่าครับเดิน
อ่า let's go เดินทางไป
อันนี้ยังยังเป็นไฟไฟฟ้าใช่ไหมบางนี่เราเราเข้าโค้งเราเข้าโค้งแรกๆ
ไฟฟ้ามันเตรียม
ซึ่งเราจะเหยียบเบรกรถมันจะเล็กๆอันนี้อันนี้ไม่ตรงเลยมันมันมันดึงให้ไหม เราจะเข้าเชิญเกียร์เชิญเกียร์อันนี้มาถึงพอยกปั๊บดึงให้เลย มันทำอะไรสิ่งนี้เนาะ
ไฟเครื่องไฟฟงไฟฟ้าพวกนี้ แน่นอนเลย
มาทำรถบัง รถเดิมๆมันได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่เราเมื่อเราเข้าโค้งเชิญเกียร์รถมันจะจิ๊กจิ๊กอันนี้มามันมันตื้อให้เนาะ
ครับ
เรามามาเถียงในชิมเกียร์ที่แล้วก็โอเค
แค่เราถ้าว่าเราไอ้ปล่อยปล่อย ขันแรงนะ
ครับ
มันก็จะน่วงจะเบรกมันจะเบรกไอโยที่บีสองแบบว่า
เออนุ่งไง มัน อ่า อ่าครับ
ใช่
มันลดอาการเราเข้าโค้งมานัดๆนะแบบเออเออตายลืมไม่ไม่
ถูกต้องครับ แค่เรายอมไม่ต้องเบรก
ไม่รู้ว่าโค้งมันนั่นไหมเออมันมันช่วยดึงให้ที่เราจะเตะเตะเบรกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์รถมันไม่หนีเสียเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ แค่เราปล่อยคันเร่งมันก็ดึงให้เนี่ย
อืมดึงให้ มันเก่งนะเก่งนะว่ามันมัน มันช่วยเลยนี่เราว่าเราเข้าโค้งยับยับอันนี้อู้ตายไปทางมาแบบแบบไปต่างทิศมานี่เอ้ยโค้งได้ปะเอาดึงให้ที่เราจะเตะเตะเบรกให้เราเสียส่งไม่ตรงเลย มันชอบมาก เลย
คือมาเตะเบรกไม่ทันนี่เพราะว่าเราปล่อยจากคันเร่งมันก็ล่วงให้แล้ว
อ่านุ่งแล้วก่อนจะเราเตะเบรกกันมา
ใช่ล่วงให้แล้วก่อนที่เราเตะเบรกล่วงให้แล้ว ล่วงอยู่บีสองเลยกันเกียร์สองก็ใช้ได้แล้วนะ นัด
อืมมันดึงมันดึง
วิดีโอมาถ่ายได้มั้งเลย
เรากำลังไปไหนบ้าง
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นตองครับขึ้นตอง
อ่า ขึ้นตองขึ้นตอง
อืม
ขึ้นตองครับ
ขึ้นตอง
เรามาดูสมรรถนะของ รถนะครับรุ่นไหนนะครับบังฤทธิ์
Outlander พี เอช อี วี ครับ
อืมกับการทดสอบขึ้นทางลาดชันนะครับ
ทางลาดชันครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นอ่าตอนนี้เป็นแบตเตอรี่
เขาป่าตองนะ
อ่าครับ
เขาป่าตอง เอ้ย
แต่แรงบิดมันมาเมื่อกำลังเครื่องยนต์ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยคนเดี๋ยวมันพอเราเที่ยวกลางคนนะ มันก็จะว่าเนี่ยพอรถไฟเออมันมันถือว่ามันได้ไปได้ด้านไหน
ปกติบังวุฒขับรถอะไรอยู่นะครับ
เอ่อ ซี วี เค ยี่สิบครับ ไทยอาร์ครับ
แล้ว กับกำลังคันนี้
กำลังอันนี้ของผมมันออกมันจะกระโชกกับมากกว่ามันสไตล์ racing เนาะแต่นี้รถเดิมๆ ถือว่าผู้หญิงหรือคนครอบครัวผมว่าขับง่ายนั่นเองกำลังมาคือมันในช่วงความเร็ว top speed ที่ร้อยสี่สิบปั๊บมันก็จะมีการใช้เครื่องยนต์เข้ามาเสริมเท่ากับเหมือนกับมีประมาณหัวใจสองสองดวง มันช่วยช่วยปั่นทำให้กำลังม้าถึงว่ามันไม่กระโชก ครับแต่ของผมนู้นคือมันกระโชกแต่อันนี้มันขับยากแต่นี่ขับง่าย
อย่างนั้นขายคันเก่าทิ้งไหมครับ
ไม่ไม่ขายครับผมชอบเสียง
<laughs> อ่ารถคันนี้เสียดังไม่มีเสียงใช่ไหม
เออครับเงียบเงียบเงียบมากรถ
เงียบเงียบ
<laughs> เงียบเกินไป
เงียบเงียบ
เงียบเกินไปครับ
ไม่มีเสียง
รถไม่แผลดใช่ไหมครับเสียง
เออครับ อืมไม่กำลังมันนั่นเลยครับ
กำลังไม่ถอยเลยนะ
ใช่ครับมามาดีบาง
เออไม่ถอยเลย
ทำมาเลิกกันวันนี้เนาะว่าวิ่งธรรมดา
ครับ ได้ อันนี้ในกรณีที่ว่าเราเบรก
อ่าครับ
มอเตอร์มันก็จะช่วยชาร์จไฟด้วยนะ
อ๋อ
อ่ามันจะชาร์จไฟเก็บในรูปแบบแบตเตอรี่ด้วย อ่าหรือว่าเราไอ้ ถอนจากไอ้คันเร่งก็เหมือนกัน
อ่าครับ
อ่ามันจะทำชาร์จไฟในตัวเหมือนกัน
คือมันหมุนเวียนนี่นี่เรามันหมุนเวียนพลังงานหมุนเวียนครับ
ใช่หมุนเวียนเลยหมุนเวียนเลยครับ ถูกต้อง เบรกก็ชาร์จไอ ยกเท้าออกก็จะชาร์จไอ
นี่เบรกยังเบรกยังเป็น manual เป็นไฟฟ้าบางนี่
เบรกเออ
ครับยังเป็น manual อยู่ปกติใช่ไหมใช้ปั๊มเหยียบนี่นะ
ใช่ปกติ
แต่พวง
ที่จริงแล้วรถกัน
แต่พวงมาลัยมันเนี้ยเราว่ามันครับ
รถ ที่จริงแล้วรถรุ่นนี้มันจะไม่มีเบรกก็ไม่เรียกเบรกมันจะเป็นระบบน่วงเลย
อ๋อ อ๋อครับ
เออ
ถึงถึงเมื่อเมื่อรถสังเกตไหมรถรถไฟฟ้าไฮดรอลิกไฟฟ้ารถเก๋งทั่วๆไปเลยไม่ว่าเยอะแล้วไม่ว่ากันเนาะมันมองเลยมันเบาเกินนะ
บอกว่า
ถึงที่นี่ในรถกำลังมาขนาดนี้ของของผมมันพอมันจะตื้อให้น้อยๆอ่ะมันผมว่ามันดีว่าถ้ามันเบาแล้วครับเร็วมันน่าห้ามมองมาแต่อันนี้มันทำมาแบบแบบแบบซิ่ง
ครับ อันนี้เราว่าขับความเร็วปกติเออแต่ว่าขับความเร็วปกตินี่ก็คือเนี่ยมันจะขับง่ายพวงมาลัยควบคุมง่าย
เออในในในครับรถบ้าน เออ มัน อ่าใช่มันไม่ไม่นวล
แต่เมื่อไรที่เราขับเร็วนะมันจะเพิ่มน้ำหนักขึ้น
อ่าครับนั่นนั่นอันนั้นในที่ต้องการเพราะว่ามันเหมาะเลยกับความเร็วอ่าใช่อืมมันเป็นเก่งเก่งเก่งไม่ธรรมดา
อ่าใช่ มันจะเพิ่มน้ำหนักขึ้น ใช่ แต่เราขับก็มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยขึ้นนะ
อืม ใช่ใช่
อ่ามันเกาะถนน
พอส่วนใหญ่เราตัวไปจะเป็นไฮดรอลิกตัวไปปั๊บพอมัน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 อ่อนเราว่า
เบาทรายทันทีรถนะ
พออ่อนปั๊บมือมันไหวพอมือไหวครับขับเร็วมันไม่ค่อยดีมัน
มือไว อ่าใช่
กำลังมันง่ายมั้งมั้งรถทางลัดชัน
ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยเมื่อเครื่องเมื่อแรกบิดเมื่อดีเซลเลย ดีเซลนี่คือเราไม่ต้องเชื่อมเกียร์มาผงมาได้เลยนี่ไม่ต้องเติมมาได้เรื่อยๆเติมได้รถทางไม่ต้องแต่ดึงอยู่ เออมันทำมาลาไปเนาะ เรื่อย คือในรถบ้านๆหนึ่งขับถิ่นนั่นเนี้ย
ทีแน่ทีแน่นี่คันเดียวจบเลยฮะ
ครับครับ
ซื้อคันเดียวจบเลย
ได้มันมันมันครอบครัวเราเดินทางได้ทำสำความเร็ว
ใช่ คันเดียวจบเลย
ช่วงหลัง
สุดควรเรียบร้อย
ทำ ทำเวลาก็ได้เร็วแล้ว
อืมครับไม่ธรรมดาครับไงครับไงในกำลังนี้ครับไง
อ่าใช่ ในกรณีว่าที่จอดไอ้ชาร์จน้ำมันสถานีชาร์จน้ำมันก็แป๊บเดียวแต่ fast charge ก็ยี่สิบห้านาทีไปที่เปอร์เซ็นต์ไปต่อได้เลย
นั่นเนาะ
ไปต่อยี่สิบห้าที่เราชาร์จยี่สิบห้าที่แล้วไปต่อได้กี่กี่กิโล
เออ ไปต่อได้น้ำมันเต็มถังก็เหมือนเดิมเจ็ดร้อยกว่ากิโลทั้งไอ้แบตเตอรี่น้ำมัน
เว้ย น้ำมันกี่ลิตรบังเนี่ย
<laughs> เออ
เติมที่กี่กี่เติมที่กี่ลิตรได้เนี่ย
สี่สิบห้าลิตร
ต้องต้องต้องเล็กโอ้
เออสี่สิบห้าลิตรทั้งเหล็กเองประวัติส่วนนี่พออายุการใช้งานมันก็นานมันไม่สึกหรอกอย่างยนต์
เสีย คือ
ก่อน
อ่า
อ่าเอา
อ่าตอนนี้ไปเปลี่ยนโหมดครับตอนนี้รู้สึกว่าเท้ามาพอแตะมันมันนี่ครับ
ลอยเลยค่ะ
ไอไออันนี้เบาๆ
<laughs>
มันจะต่างเหมือนกับบางบางท่านที่เขาไปเปลี่ยนเป็นอ่ากล่องแต่งไอตัวตัวลิ้นลิ้นเปิดอ่ามันมันจะมาอารมณ์นั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเหล่านั้นคือเราต้องอุปกรณ์เสริมแต่อันนี้ไม่ใช่กดจากในรถ
อ่าเออใช่ ใช้โหมดสปอร์ตอยู่ครับตอนนี้โอ
เนี่ยอันนี้อัน้นี้อันนี้ขึ้นเนิน
ยครับกำลังมาปื๊ดเลยครับ
นะใช่โอ้นี่เลย
ขึ้นอีกเลยเหรอ
อ่าใช่นี่ขึ้นอันนี้ขึ้นขวดนะ
อ่าอ่า test ช้าๆก็ได้นะครับมา
อ่าได้ครับ สั่งสั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
<laughs> เบรกแทนแล้วครับ
ไม่ใช่
อืมมันมันมันเมื่อบางคนไปเปลี่ยนมาไปกงคันกงคันเร่งได้ขนาดนี้อันนี้อารมณ์นี้เลย
ต้องไปดันร่างไปเพิ่ม
อืม
จริงๆอาจารย์เร่งเร่งมามันเท่าเดิมเลยก็แต่ว่าพอ
กลอง
อืม
ทำมันมามาโลความรู้สึกเราคือมันไวขึ้นนะอันนี้เหมือนกันนี่เออมันต้องมีเราต้องก้มห้าเลยมันต้องมี
อืม
อืมพอพอตั้งเนี่ยมันอันนี้คือตามเลยตามทุกอย่าง
ปกติไม่ได้ขับแต่เรือซิ่งนะครับขับรถซิ่งด้วยนะครับ
อืมพลาดเลย
วันนี้มาลองขับรถซิ่งกันครับ
เออทำมาพลาดเลยนี่ มันเตะมาเตะมา มันต้องไปใส่กงใส่หลานี่เออมันทำมาเลยถึงจะลาดยิงว่าเลย
แน่นอนเลยมาแล้วครับมาแล้วครับช้าๆเดี๋ยวมานู้
มันมีเสียงด้วยเนาะมันไม่กลัวได้แค่มันชุบชุบชุบเออมันมีเสียงมา อืม ซึ่งพอเป็นมูสปอร์แสดงว่าการสิ้นเปลืองก็จะเพิ่มขึ้นน้อยๆใช่ไหมถูกไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับผม
เพราะว่าเมื่อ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 เราบังคับไปเล็กไหมเราเราไอตัวไอตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ โหมดสปอร์ต
พอไฟ
อืม
อัตราการสิ้นเปลืองก็เปลี่ยนขึ้น
เราแรงอ่าใช่ พอไฟพาดได้มากขึ้นเราแรงมากขึ้นมันกินไฟมั่งแต่มันก็โอเคก็เล็กเล็กเล็กกันอืม
อ่าเลยกับความสปอร์ต
ใช่ใช่ รอบมันมันพีคขึ้นมากเลยฮึด
ขับขี่ได้สนุกขึ้น
อ่านุกนุกครับนุก ขับดีมาตามมาเลย
หนังติดเบาะเลยครับตอนนี้ อย่างกับเครื่องบินเลยครับ
ตามตามเลยเนี่ยไม่ได้ ไม่ธรรมดา
วีดเลยครับอย่างกับเครื่องบินเลยครับ
ไม่ธรรมดา รถรถเดิมๆมาเงียบๆ
ใจเย็นๆ
นะครับก็เลย
อย่างกับเครื่องบินเลยครับ
อืม มันดึง
ใช้โหมดสปอร์ตพวงมาลัยเป็นยังไงบ้างครับคุณนุช
ใช้เลยครับคือของผมนี่คือมันจะมันจะดึงนี่แบบนี้ไอ้พันนี้พลาดเลย เพราะว่ามันขับง่าย อืมมัน
เกาะเบาะแล้ว
มันครับผม ถ้าลงนั่นคือให้เปรียบเทียบว่าเมื่อเราลงควรมันจะมันทางเบอร์มันการดึงมันจะดีว่ามันนี่เราไล่ตามแรงโน้มถ่วง
ครับใช่
เออถ้าเทเบอร์มันจะดึงก็น่าจะอะไรกัน
อืม
อันนี้คือเราตามแรงโน้มถ่วง
ตอนนี้โหมดสปอร์ตต้องคาด belt ก่อนครับ
เออครับป่านนี้ไม่มา
พูดถึงราคาก็ถูกกว่าที่รถต้นครับนะต้นแตงไปเกินคันนี้แล้วนะ
ใช่ใช่โอ้
อืม <laughs> ซีวิกตอนนี้แตงเกินราคาคันนี้แล้วนะ
โอ้ว้าวเลยตาย เออเดี๋ยวเราตอนนี้เราทำมา คือมันได้แรงดึงเนาะถ้าถาเสียงมันมีโอเคแต่มันดึงได้ มันดึงได้ขนาดนี้
บางวุฒิไม่ถูกใจสิ่งเดียวนะครับมันไม่มีเสียงท่อนะครับ
มันไม่มีเสียงท่อ
เราตามนะ
มันเงียบเกิน
ดันดันเนินครับดันเนิน อ่า เพราะตอนนี้คืออารมณ์แบบรถที่มีกำลังบิดมากๆคือพวกดีเซลมาปุ๊บเร่งเร่งมาคือไม่ต้องใจยุ่งไม่มาถ้าเป็นออโต้มีกันอื้ออันนี้ไม่ต้องเสียงเดียวยืดไปเลย อืมลอยละ คืออยากขับแบบ ครอบครัวหันษา
ไม่ไม่
อืมครับ
รอกันมาเร็วนะอ๋อแรงบิดมันนะโรยสามสิบเอ็ดนิวตันเมตรนะ
ใช้มาเร็ว อืม คือถ้าเมื่อทางว่าทางว่าอะไรถ้าว่ามันมันเร่งเร่งเริ่มตอนต้นมันมันกระโชกอันนี้พอว่ากลางๆมันเดินโชงต่อโชงนะเออ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ออกออกแบบมันเหลือเกินไม่ธรรมดากับรถเดิม
อ่า เนี่ย มาวันนี้
ๆอืมนี่คือ
อิสระมัดเทลอครับ
อืม ครับ
โหมดสปอร์ต
คือไว้
ขับสปอร์ตได้เหมือนกัน
คือไว้ชายครอบครัวกับรถคันนี้มันร้อยอันนี้ปวด
เออ ครับ
ถือลวดเลยนี่
อ่า
แต่มันไม่ไม่ไม่ใช่กระโชกมันบางคนคนยิ่งขับมันกระโชกมันมันขับยากใช่หรอ
ไม่ไม่ไม่ได้การใช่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 มันขับยากแล้วเพราะนั้นก็คือถ้าว่าคุณวางเท้าปุ๊บพุ่งเลย
อืมมันขับยากใช่หรอ อืม อ่าใช่มันมันมันกันโชกกันคนยิ่งขับยากแบบนี้
ใช่ ใช่มันก็โชว์
มันมันมาเดินรอบรอบกลางกลางมันตะพุงเออวันนี้มันขับไงวะเออ
ครับผม อ่า เบรกก็ลองได้
อืมครับ
อ่าลองได้เลยลองเบรก ระบบความปลอดภัยต่างๆก็ อยู่ในรุ่นนี้
ปล่อยเลยมัน เป็นมันไฟมาการมันตรงมันเลยเนาะ
full option เลย
มันต้องมีแต่บอกรีบมาเรื่อยมาเรื่อยทำไม
ใช่ <laughs> ใช่
ใช่
<laughs> อันนี้ระบบเตือนการชนอะไรก็มีหมดนะเตือนการชนด้านหน้ามีหมด
อืม ไม่พอพอ
มัน
คือในรถครอบในรถครอบครัวราคานี้ได้มาถึงทราบถึงคนคนเดียวชอบรถเร่งทราบรอยมากับรถเดิมๆคือไม่ต้องแกะโนดนั้น
ครับ ครับ ไม่ต้องเลย
มันไม่ธรรมดา ในในทราบรอยมาถูกไหม
ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคือเมื่อมีกระโซ่น้อยแต่เป็นไฟกับ
นี่ไฟฟ้า
ดีเซลน้ำมันเบนซิน
อ่า ไปเลย
เนี่ยบอกว่าอะไรมันมีไฟฟ้าไปแล้ว
ลอง ขึ้นลงขึ้นเข้าป่าตองเลย